ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Banana Gamer นะฮะ อยู่กับโปรเจกต์กล้วยทอดผจญภัยนะฮะ ใน part ที่สี่แล้วนะฮะ โอเค อุ้ยอุ้ย ก็ จาก part ที่แล้วนะฮะ ก็ มา ตกปลาอยู่แถวนี้นะฮะ หวังเอา เซโด นี่ฮะ ได้มาแล้ว เซเดอร์ อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก เออ นะฮะ ก็เป็นผล จนไอ้นี่จะพังอยู่แล้ว โอเคฮะ ก็ <coughs> ไปตามหาม้ากันดีกว่า ไปเลย อุ๊ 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 เจอม้า เจอม้า เอ้า แล้วปลาไปไหน เอ้ย คนละม้ากันละ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ดีกว่า ก็ มันเวลา เวลาขี่เนี่ยมันจะนานไง ก็เดี๋ยวตัดตอน ไอ้นี่เสร็จแล้วกัน คุมมันเสร็จแล้วกัน โอเคฮะ เสร็จแล้วฮะ ก็ใช้เวลาไป ห้านาทีมั้ง นะฮะ ก็ ไปกันเลยฮะ โอ้ มีลาด้วย บ๊ายบาย คนละลากันละ จะจามก็ไม่จาม เดี๋ยวเราค่อยลง เราเอาม้ามาเก็บก่อน เออ เรายังไม่มี อู้อู้อุ้ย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  อุ้ย เรายังไม่มี อ่า อะไรนะ คอกม้า เพราะฉะนั้น อยู่นั่นก่อนนะลูก ดูว่ามันทำไงนะ นี่ปะ ลองทำงี้ปะ อ๋อไม่ใช่ เอ๊ะยังไงวะ อย่างงี้ปะ แล้วก็ปึ๊ด ก็ไม่ใช่ อ่ะแล้วมันทำยังไงวะเนี่ยดูวะ อ่ะ แป๊บนึงแล้วกัน โอเคฮะได้วิธีคราฟมาแล้วนะฮะ ก็คือ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บน่า โอเคฮะ เราต้องทำเยอะๆดีกว่า อ่า ปึ๊บ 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 น่าจะพอนะเก้าอัน ลงรถฮะ เฮ้ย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 เดี๋ยวฟาร์มพัง ประตู อ่ะประตูไม่ได้ดูเยอะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ สักครู่ฮะ แค่สลับที่กันเฉยๆเองโอ้ อ้าวไม้ไม่พอ พาร์ทนี้ตัดบ่อยเหลือเกิน ที่จอดเบนซ์ฮะเบนซ์เปิดประทุน นอนก่อน เดี๋ยวตอนตอนตอนเช้าค่อยลุย โอเค อ๋อลืมทอช นอ เอ็กเซน อืมอืมอืม ไม่ขุดแล้วยิง งอนขุดยาก คราวนี้จะเจออะไรอีกเนาะ นะลืมถังอีกแล้ว อืม อืม โอ้ โอเคเท่านี้ก่อน เพราะว่าพวกมอนมันขึ้นมาไม่ได้แล้วมันไม่ มันว่ายทวนกระแสน้ำไม่เป็น นะฮะ <coughs>
あらささやりびたびびんたばりたんびんなんでんなんどわばりたたばりばりばりびりびりびりすてんでんなんどやばりなんてなんであのわらばりなんてなんであのわらばりなんてなんびんなんてなんびんなんびんなんびんびんびりりあらささやりびたびびんたばりたんびんなんでんなんどわばりたたばりばりばりびりびりびりすてんでんなんどやばりなんてなんであのわらばるぶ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 でやるばりばりなんでんなんどタタタタタタドゥドゥでヤブアラササヤリビタビビンラバリタンビンランデンランドワバリタタパリパリパリビリビリビリステンデンランドヤバリナンデンランデアロワラバルブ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 レイエブバリタリンランデンランドタカタカタカブブレヤブ。
อุ้ยมืด ล่องไป เดี๋ยวมานะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง โอเคครับมาต่อกันเลย <coughs> อ้าวลืมเลย เออ จะลืมของสำคัญได้ไง โอ้โอ้โอ้ โอ้ย เอา เอาล่วงโอ้ย อืมอืม เฮ้ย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  เออไปช่วยหน่อย อืม จะลงดีไหม เอาไว้ทีหลังแล้วกัน ถ้าหมุนเมาส์ไว้ยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะจ๊ะ ข้าวแม่ม อ่า ได้เหล็กมาสิบสามก้อน จะไปทำอะไรดี ใกล้มืดแล้ว เยี่ยมชมฟาร์มแล้วกัน ฟาร์ม เอ้ยนี่ โรงผลิต กระดูก อืม แป๊บเดียวเอง ต่อยกันเปล่าไอตัวในกระจกอะต่อยกันเปล่าเฮ้ย ตัวตัวแล้วนะ ตัวตัวแล้วนะ ทิ้งของให้ดูแล้วนะ ทิ้งให้ดูแล้วนะ เออ ต่อยเปล่าต่อยเปล่าโธ่ไม่กล้า เอา นี่ฮะ ไอตรงนี้มี hopper อยู่นะฮะ ดันนี้ก็ไม่ได้มาสำรวจเลย อืม มันเป็นดันที่แบบ เหมือนอะไรสนามประลอง เออ เดี๋ยวค่อยดูไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นฐานทัพลับ นะฮะ รอให้มีเลสโตนก่อน เมื่อกี้มันเห็นฐานเยอะ แถวนี้นี่มันแร่เยอะจริงๆ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ